มา โอ้ย ไม่ทัน ตอนนี้ละมันเขาเขาต้องเขาอีกทำอีกสองคะแนนเขาก็จะตีเสมอเรา
ไม่เป็นไร เห็นไหมบอลแดง บอลแดงแต่เขาออก งงเลย
กล้วย อุ้ย
เมื่อกี้เฉียดบอลมาก
บอลแดงแล้ว
เมื่อกี้เฉียดบอลมาก
คือบอลแดงแล้วอ่ะเมื่อกี้
แต่มันลงก่อนไงเราไปเด้งทีหลังไง
ฝ่าเท้า
เมื่อกี้แบบกระโดดมาอีกอะ
ที่เราพี่ขยับ อย่า อย่า ตรงนี้แหละ ตรงตรง เป๊ะเป๊ะ ต่ำเกินไป เอ้า ฮะ
พี่ว่าพี่กระแทกเอาดีกว่าวะ ไม่เอาไม่เอาเพราะว่ากระแทกตอนนั้นพี่ก็ไม่มีใครให้ไง
จุย กูอ่านไม่ออก
เอ้า
ฮะ โอ้โห โคตร โคตรจะเกือบเข้า กูอ่านไม่ออก <laughs> อ๋อ สอรี่โบ
แปลอะ ตัวเดี๋ยวขอเล่นหน่อย โอ้โห
ไม่ไกล ตอนเนี้ย อาจจะมีดิว เขาเรียกว่าข้าวค่ะ
นี่มีคนเข้ามาฝั่งเราแล้ว
เย้ กว่าจะมี โอ้
บาย เฮ้ยเข้ามาเข้ามา เฮ้ย
ได้เท่าไหร่เนี่ย
บาย
ได้เท่าไหร่ฮะ เร็วเท่าไหร่อ่ะฮิฮิ ฮิฮิ ทุกคนได้รับสปรอสปินฟรีสิบนาทีแล้วก็
หกสิบสาม ทำไมเขาเล่นเก่งกว่าพี่อีกวะ
แล้วเขาเร็วเท่าไหร่อ่ะ
หกสาม เออว่ะเออพี่สี่ห้านี่ว่ะ <laughs> ดูเลขผิด
เออบล็อกดี บอลอยู่ไหนอะ
เย้
ออกจ้า คือตอนนั้นสูสีมากคือตบไปตบมาตบไปตบมาโห
บอกว่าจะไม่ออกนะคะนะ
สีอะไร
สีเขียว เอ้า
ฝนตกยิ่งกว่าเดิมอีก บอลแดงแล้วไม่ สิบแปดต่อสิบเก้า อาจจะมีดิวตอนเนี้ย เพื่อนดีๆหน่อยจ้า ข้อเท้า
อ่านไม่ออก
คือเขา อ่านไม่ออกเออจริง คอยไปบล็อก อะไรอ่ะ กูผิดอะไรอ่ะ กูผิดอะไรอ่ะ English please.